จูฟืนนึ่งข้าวก่อนเด้อจ้า อันนี้นึ่งไข่หวดบ้านนอกเฮานี่ล่ะ ปิดฝาซะก่อนเด้อจ้า เด้อจ้า แม่พรสิแกะกะปูก่อน โอ้ย แห้งไข่เต็มท้องเลย แกะกะปูตำแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้า ล้างน้ำเกลือจ้า น้ำเกลือน้ำมะนาวเลยจ้า ตำให้มันละเอียดก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผสมน้ำนะกรองเอาน้ำมันจ้า เอาเนื้อมันจ้า มาเด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า เฮ็ดของกินลาวๆ เนาะ บ้านนอกเฮานี่ เฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้า แล้วแหละจ้า อันนี้ก็ใส่น้ำเด้อจ้า ผสมน้ำ อันนี้เฮาก็คั้นเลยค่ะ คั้นให้เนื้อมันออกจ้ะ ตอนนี้เฮาก็กรองใส่ผ้านี่เด้อจ้ะ ใส่กระซ้อนมันบ่ค่อยอยากรอดเอาผ้าเขียวผ้าแยงเฮานี่แหละจ้า เฮาโขกให้มันละเอียดแล้วมันก็มีเนื้อออกมาเฮาก็คั่นใส่กับน้ำเลยจ้า เฮาก็ปั้นเอาน้ำมันเลยจ้า น้ำมันนี่แหละจ้ามันสิเป็นเนื้อจ้ะ บัดนี้เฮาก็ไปขั่วใส่น้ำอัน บัดนี้เฮาก็ไปขั่วเด้อจ้าไปต้มให้ใส่ขั่วใส่หน่อไม้ดองเด้อจ้า นี่คือการสิขั่วกระปูใส่หน่อไม้ดองเด้อจ้า ส่วนผสมมันก็ มีหน่อไม้ดองเด้อจ้า หน่อไม้ส้มบ้านเฮานี่แหละจ้า ใส่จักหน่อยให้มันหอม แล้วก็มีใบแมงลักจ้า แล้วก็โขกตะไคร้ด้วยจ้า แม่พรสิโขกตะไคร้ก่อนจ้า หั่นตะไคร้ก่อนเด้อจ้า เด้อจ้าตะไคร้ หั่นก่อนเด้อจ้า เด้อจ้ะ ตามด้วยพริกด้วยจ้าพริกสวนบ้านเฮานี่แหละ เด้อจ้า โขกกันเด้อจ้าแม่โพดสิตำหมักพริกตำตะไคร้จ้า เลยจ้า เอาลงในหม้อเลยเด้อจ้า
เงินเดือนนี่เขา5,000เจ้าไปกดมาไปกดออกมา2,000เหลืออยู่1,100เงินขวัญนะ
ช่วยเข่ากันเด้อจ้า นี่แม่พ่อหนึ่งข้าวเหนียวจ้า บัดนี้แม่พ่อสิปั้นหน่อไม้ส้มขัวใส่น้ำเลยจ้า อันนี้คือหน่อไม้ดองเด้อจ้า บ่ใส่หลายดอกจ้ากินสองเท่า ปั้นแล้วบ่ต้องต้มเด้อกันหน่อไม้แม่พ่อน่ะจ้ะคั่วใส่น้ำกันเลยจ้า นี่ใบแมงลักเด้อจ้า อันนี้คือใบขิงเด้อจ้า นี่ขิงกับใบแมงลักจ้า เอาสิมาหั่นใส่เด้อจ้า อันนี้เม็ดสุกแล้วเด้อจ้าขัวสุกแล้วจ้า ขัวสุกแล้วแม่พ่อสิใส่ ผงชูรสเด้อจ้า ใส่จักหน่อยจ้ะ อันนี้แม่พ่อก็ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้า จักหน่อย ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ บัดนี้ตามด้วยใบ บัดนี้เด้อ เฮาสิยกลงแล้วเด้อจ้า บัดนี้ ใส่ใบแมงลักก่อนจ้า กับใบขิงจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยเด้อจ้า เด้อจ้า แกงปูใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองบ้านเฮานี่ อันนี้คือเนื้อปูเด้อจ้า บ่แม่นเนื้อหมู หน้าตาก็มีแค่นี้แหละจ้า มาเบิ่งนำกันแล้วก็มากินนำกันเด้อจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ แกงกะปูใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนี่ เนื้อกะปูจ้ะ ใส่ใบขิงกับใบแมงลักค่ะ มาเด้อจ้า กินข้าวเด้อจ้า แกงกะปูใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ดองจ้า โอ้ย ฮ้อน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  ให้ติดตามเบิ่งแม่พรก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามให้แม่พรแหน่ แม่พรสิขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า